สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับปุ๊กอีกแล้ว ปุ๊กจะพาเพื่อนๆมาทำซุปหน่อไม้กับข้าวตอนเย็นค่ะ กินกับปลาทูอบร้อนๆนะคะเพื่อนๆ ไปกันเลยค่ะ ไปลงมือทำกันเลย ก็จะใส่หอมแดงคั่ว กระชายพริก แล้วก็กระเทียมนะคะ ในถ้วยนี้ โขลกเลยค่ะ อันนี้คั่วไปแล้วนะคะเพื่อนๆ คั่วไปแล้ว เลยไม่ทำให้ดู ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ จะตามด้วยมะเขือเทศต้มพร้อมกับ หน่อไม้กับใบยะนางนะคะ ปกติถ้าใคร มีเตาถ่านย่างเตาถ่านก็จะหอมนะคะเพื่อนๆ ย่างมะเขือเทศใส่ด้วย หลังจากที่ตำแล้วนะคะเพื่อนๆ ตำมะเขือเทศกับ พริกขั่วหอมกระเทียมกระชาย แล้วก็ใส่หน่อไม้ที่เราต้มใบยะนางนะคะ หน่อไม้ ต้มใส่กับใบยะนาง เทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะเพื่อนๆ ใส่ข้าวคั่วลงไป ใส่ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทำกับข้าวมันไม่มีสูตรตายตัวนะคะเพื่อนๆ ใส่หอมลงไปค่ะ ในนี้ก็จะมีต้นหอมผักชีแล้วก็สะระแหน่ ผักแพรวนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไป เติมด้วยน้ำปลา นิดหน่อยค่ะ เพราะว่า ตอน ต้มกับใบยะนางค่ะ หน่อไม้ต้มกับใบยะนาง ปุ๊กใส่น้ำปลาร้าไปแล้วค่ะ จะ โขลกเคล้าเบาๆให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ชิมดูค่ะเพื่อนๆ รสชาติตามที่เราต้องการหรือยัง น้ำปลาอีกนิดค่ะ ไม่นิดละ ช้อนหนึ่งเลย <laughs> โอเค เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยากสำหรับ วิธีทำซุปหน่อไม้ค่ะ สูตรไม่ตายตัวนะคะเพื่อนๆ อันนี้ทำแบบง่ายๆค่ะ เสร็จแล้ว หน้าตาน่าทานไหมคะ เสร็จแล้วก็จะ เสิร์ฟคู่กันกับผักเคียงค่ะ ก็จะมีกะหล่ำ มีแตงกวา มีมะเขือ มี ชะอมค่ะ แล้วก็กระเจี๊ยบเขียว อันนี้คือใบข้าวตองหรือว่าพลูคาวนะคะ ปลูกที่หน้าบ้าน แล้วก็ มียอดมะกอกค่ะ อันนี้ก็ปลูกที่หน้าบ้านเหมือนกัน นี่เครื่องเคียงค่ะ ก็จะมีปลาทูอบนะคะ อบด้วยเตาอบลมร้อนนะคะ กินคู่กับซุปหน่อไม้ค่ะ ซุปหน่อไม้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานข้าวเย็นด้วยกัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ๊กด้วยนะคะ ไปละเพื่อนๆ บ๊ายบาย